คือลูกไปทำงานดีๆ นี่ ไห้บ่ ไห้บ่ มีแต่สู่ขวัญให้พร้อมละแม่นบ่ จั่งซี้นะ ดีใจ คันผัวมีบุญ ผัวก็ไปดี เมียมีบุญ เมียก็ไปดี ลูกมีบุญ ลูกก็ไปดี พ่อแม่มีบุญ พ่อแม่ก็ไปดี อุปมาเหมือนกันกับเราให้ใครก็ตามไปกรุงเทพฯ จากขอนแก่นไปกรุงเทพฯ เว้าให้ฟังอีก ค่ารถตู้จักบาท จักบาท
ลางเทื่อก็ 500 อยู่
เอา 500 ซะเนาะ
จ้า
สมมติว่าผัวจะไปกรุงเทพฯ พ่อ ข้อยไม่ค่อยมีเงินนะเจ้านี่ 1,000 เด้อพ่อเด้อ ข้อยไปนำเจ้าบ่ได้ ให้เจ้าไปผู้เดียวเด้อพ่อเด้อ ผัวก็ไปกรุงเทพฯ มีเงิน 1,000 บาท ค่ารถ 500 เหลือเท่าใด
เหลือ 500
ไปฮอดแล้วสิไปนอนไส กินหยังได้จักมื้อ ลำบากไหม
ลำบาก
ลำบาก บ่แม่นบ้านพ่อเมืองแม่เฮาแม่นบ่
จ้ะ
มันสิไปขอของกินได้ จั่งซี้นะ คนมีบุญน้อยจากมนุษย์ไปเหมือนกัน เห็นบ่ มันสำคัญอยู่หม่องเดียวนี่ บัดนี้คันผู้ใดไปกรุงเทพฯ เอ้า สมมติว่าให้เมียไปกรุงเทพฯ สมมติ แม่ ข้อยไปนำเจ้าบ่ได้เด้อแม่เด้อ ให้เจ้าไปกรุงเทพฯ ไปผู้เดียวแม่ แต่ข้อยสิให้เจ้า 10 ล้าน ดีบ่
ส่งดีอยู่
ส่งดี <laughs> เห็นบ่ เนาะ ค่ารถ 500 เหลือ 9,999,500 บาท ไปฮอดกรุงเทพฯ ดีกว่าอยู่เฮือนตั้งหลายร้อยเท่า แม่นบ่ นอน VIP เลย อยากกินอะไร อะโหล เอามาส่งแหน่ แซ่บแซ่บ บ่ต้องล้างถ้วย บ่ต้องเฮ็ดกิน บ่ต้องซักผ้า เขาปูให้เบิดที่อยู่ที่นอน ซักให้เบิด สะดวกทุกประการ ข้อนี้ฉันใด ผู้มีบุญจากมนุษย์ไปเหมือนกันฉันนั้น เสียใจทำไม เข้าใจตัว จั่งซี้นะ คันเฮาเข้าใจในชีวิตจั่งซี้แล้ว ญาติโยม ความทุกข์ก็ลดลง ลดลง ลดลง เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งก็ไม่เป็นทุกข์เลย คันผัวตายปุ๊บ พ่อวีซ่าพ่อหมดก่อน กลับก่อนนะพ่อนะ เดี๋ยวแม่จะตามไปทีหลัง มื้อนี้ข้อยบ่ไปนำเจ้าเด้อ ข้อยไปบ่ได้ ไปผู้เดียวก็ว่าซั่นตั๊ว คันเมียตายก็คือกัน ไปก่อนนะแม่นะ วีซ่าแม่หมดก่อน เดี๋ยวพ่อจะตามไป บ่ได้ทุกข์อีหยังแหม แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจสร้างคุณงามความดีบุญกุศลบารมี อุทิศส่วนกุศลไปให้ เป็นการบูชาผู้ตาย เรียกว่าทักษิณาบูชา เห็นบ่ มันจั่งถูกต้อง เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อ แล้วบ่จบเลยเนาะ หากก็ฮอดนี่เอาแหละ ส่ำนี่แหละซะก่อน เทื่อหน้าเทื่อในจั่งมาใหม่เด้อ เว้าฮอดนี่ หลวงตาเว้าต่ออีกแน่ว่าซั่นเด้อ หลวงตาก็สิเว้าต่อ อันนี้เพิ่นว่ากุศล เห็นบ่ เข้าใจเนาะ จั่งซี้นะ หั้นเห็นบ่ เพิ่นประกาศแล้ว อยู่นี่บ่เว้าบ่ได้ คันบ่ประชาสัมพันธ์ มันกว้าง
ผู้ที่มีความประสงค์
นั่น
ที่จะขึ้นปุณณปฏิสันสนา
โอ้ย เห็นบ่
รอบสุดท้ายในพรรษา
<laughs> จั่งซี้นะ เอาส่ำนี้แหละเนาะ เพราะนั้นหลวงตาก็สิไปเทศน์จักหน่อย พู้นอยู่ปากอำนาจพู้น <laughs> เนาะ ก็ดีอยู่ มันมาไวเนาะ ก็พอได้สนทนาธรรมกับญาติกับโยม เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการเด้อ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปได้ศึกษาเล่าเรียนพากเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งมวลที่คณะญาติโยมทั้งหลายเด้อ ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นต้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญ น้อมบุญให้เข้าถึงจิตใจ จิตใจของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญกุศลผ่องใสแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆ พระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลาย พระเถราจารย์เจ้าทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ นึกให้เห็นใบหน้าของคุณพ่อนึกให้เห็นใบหน้าของคุณแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายครูปัชฌาจารย์ สามีภรรยาลูกหลาน เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายขอทุกฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ขอครูบาอาจารย์ที่นำญาติโยมมาทุกรูปตลอดทางญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโชเฟอร์เป็นต้น จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป ขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ นิพ เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เอากราบเนี่ยกราบกราบเด้อไปเด้อกราบพร้อมกันนะ เอากราบ
กราบหนอเด้อ เย็นเย็นใส่ชีวิต อย่าเป็นทุกข์นำคนในโลกเด้อ สุดท้ายฟังมันอย่าหน้าบูด อย่าหน้าบึง อย่าหน้าเข่ง อย่าหน้างอ อย่าด่าคน อย่าปล่อยคน อย่าสั่งคน อย่าสูนให้คน อย่าดูถูกเหยียดหยามประณามคน ฝากสุดท้าย ผู้ใดเฮ็ดดีสาธุ เฮาได้บุญนำเพิ่น ผู้ใดเฮ็ดบ่ดี แล้วแต่เธอ เข้าใจตั๋ว เกิดมาบ่มีผู้ใดมานำเฮาดอก ตายก็บ่มีผู้ใดไปนำเฮา แม่นบ่ เขาบ่ไปนำใด เพราะฉะนั้นเขาเจ้ากำขี้ เฮาสกปรกบ่ เฮาสกปรกบ่ ฮะ เขาเจ้ากำขี้ เฮาสกปรกบ่ แล้วไปวุ่นวายนำเขาเฮ็ดหยัง เขาจับไฟ เฮาฮ้อนบ่ บ่ แล้วไปเดือดร้อนนำเขาเฮ็ดอีหยัง เขาเฮ็ดชั่ว เขาก็บ่อยากชั่วดอก แต่ว่ากิเลสมันเกิดครอบงำจิตเขา เขาเลยเฮ็ดตามอารมณ์กิเลสซื่อๆ ก็เรื่องของเขา เข้าใจตั๋ว แล้วแต่มึง แล้วแต่เธอ เห็นบ่ คันผู้ใดเข้าใจในชีวิตจั่งซี้นะ โลดบ่เป็นทุกข์นำผู้ใด จบ เข้าใจเนาะ เอาแล้ว
ลุงไป เพิ่นญาติโยมเพิ่นก็พากันเก็บปัจจัยกันแล้ว ผมเลย ไม่ ผมมาจะทำบุญถวายพระเดชหลวงตา ถวายหลวงตา ผมก็เลยว่า ยกเป็นถวายบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาไปครับ วันนี้
เขียนไว้แล้วบ่
ครับ เขียนไว้แล้วว่าบำรุงธาตุขันธ์หลวงตา เพิ่นอธิษฐานเรียบร้อย
คันเว้าเพิ่น ถ้าบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาเนาะ เดี๋ยวนี้ได้ 1,700,000 กว่าบาทแล้ว คล้ายวันเกิดหลวงตานี่สิแบ่งเอาไปเข้าส่วนกลาง กองทุนบุญนิธิรักษาพยาบาลพระภิกษุสามเณร แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ อุบาสกอุบาสิกา ผู้ทำคุณต่อบวรพุทธศาสนา จักล้านบาท ส่วนเหลือหั่นก็สิเอาไว้ใช้ซะก่อน คันบ่เบิด จะให้เพิ่นเอาเข้านำหลังบัดหลวงตามรณภาพ เข้าใจตั๋ว อันนี้กองทุนหลวงตาตั้งใจไว้ปีนี้ พอ 66 ปีแหม สุดแต่มันเฒ่า 66 หนึ่ง
เขาก็ได้ 66
ฮะ ใช่ก่อน
2497
2497 66 เต็มเดือนตุลานี่ 19 ตุลานี่ สิมาร่วมบุญก็มา
ผู้ข้าสิมาตั้งแต่ก่อนหวยออกเนาะ ลูกหลานก็สิได้
ใช่ก่อ
ก็สิได้โชค ก็สิได้
เป็นหยัง
97
เรถ เพิ่นขี่รถมา เพิ่นย่างผ่านรถหลวงตามาเห็นอยู่ โอ้ นี่เลขว่าแต่ผมก็บ่ฮู้จักเด้
รถคันนี้เนาะ แปลว่าออกมาเกือบแม่นวันพ่อนะ ไปเบิ่งอยู่วัน ไปเบิ่งมื้อวันพ่อ อยู่อุบล เห็นแล้วล่ะ โอ้ เป็นตาเอา คณะสงฆ์ไปเลือกให้ เพิ่นเลยเลือกเอาตัวนี้ 2,380,000 จ่ายสด ออกมาแล้วได้ป้ายแดงเอามาไว้หน้าโบสถ์นี่ รถถืกเลขสนั่นเติบอยู่ บัดนี้ได้ป้ายดำมา เขาเจ้าก็โศกเติบอยู่ <laughs> ออกดูแน่อยู่ จักเป็นอีหยังบุล่ะ
รถกอล์ฟนะครับ มันตรงกัน
รถกอล์ฟคือกัน 97 เนาะ
97 ผมก็บ่ฮู้จัก แต่เพิ่นเว้าว่า เอ้า มันหยังมัน
จังซี่นะ ก็เลย เอา แล้วแต่เหตุมันจังซี่นะ ว่านั้นคันบ่ลุงท่าคันก็สิเอาทำบุญให้เด้อ เอา สาธุพร้อมกันดู
สาธุ ผมอยาก
เอา สุขกายสุขใจ จะมาเยี่ยมใหม่ คันสิมาวัน <coughs> คล้ายวันเกิด มาวันที่ 18 เพราะว่า 18 น่ะที่สมโภชพระแก้วมรกตสันติสุข เจ้าคุณมันมาถวาย สมโภชอยู่นี่ พระแก้วมรกตสันติสุข ในวันที่ 19 จะค่อยตักบาตรแล้วก็ทำบุญต่อกองกระถอกฐินต่างๆ ก็แล้วเที่ยง จังซี่นะ เด้อ คันมีโอกาสมาเยี่ยมก็ดี มาเยี่ยมอีกครับ สร้างบุญไว้ให้มันสมบูรณ์ซะ บ่อนนั่นแหน่ บ่อนนี่แหน่ อยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้ว บัดนี้เฮาก็เจาะแสวงหาบ่อนนั่นแหน่ บ่อนนี่แหน่ เพิ่มบุญ ก็บ่เป็นหยังนะท่านเด้อ จังซี่นะ พาญาติพาโยมไปบ่อนนั่นบ่อนนี่ก็
เที่ยวดู๋มันเลยบ่ไกลครับ ผมมาดู๋ ผมเที่ยวดู๋
จักกิโล
ใหม่ๆ ไกลอยู่
บ่แม่นจักกิโล
ประมาณ 100
เนาะ พ่อโชเฟอร์ ขอนแก่นฟังพี่บ่ คันเว้าบ่มีหม่องไกลดอก คันขี้คร้านโลดละไกลเบิดซุอัน คันบ่ขี้คร้าน <laughs> เนาะ บ่ไกลจักอัน
บ่ไกล เพราะมันมาเส้น
เออ
มาเส้นลัด บ่ได้แล่นนำรถตู้ บ่ได้แล่น
มาหอดก่อนรถตู้แล่นไกล
แม่น มันแล่นเส้นลัด
เออ เอาเนาะ สรุปแล้วผู้ใดสิอยู่นำแหน่ เอา จะค่อยเว้าใหม่ อันนี้หั่นปัญหาธรรมเด้ ผู้ใดสิอยู่นำหลวงตา ผู้ใดสิบ่เมือ
อยู่ เมียอยู่แต่ว่า
นั่น อยากให้เข้าใจจังซี่ล่ะ
ก็สิกลับบ้านแต่ห่างกินล่ะจิตใจ
เออ นี่เนาะ ที่หลวงตา คันคิดเพิดพ้อแล้วสิถามโลด ไผสิอยู่นำหลวงตาต่อแน่ ส่วนมากก็บ่อยู่ หลวงตาเลยว่า สาธุ อยากให้เข้าใจจังซี่ล่ะ เฮามาสู่โลกมนุษย์มาท่องเที่ยว เสาะแสวงหาค้ากำไรชีวิต คือบุญแล้ว เราก็จะต้องกลับ อย่าไปย้านหัวมัน เข้าใจตัว อันนี้คือธรรมะพิเศษนะ เรามาท่องเที่ยวเราต้องกลับ คนอื่นก็เหมือนกัน แล้วไปเสียใจทำไม จะว่าหลวงตาว่าอย่าไห้ ไห้หาสแต็กหยัง เข้าใจเนาะ เออ เอาแหละ หลายเทื่อแหละ สามเทื่อ สี่เทื่อ เอานิมนต์จะมา